กดติดตาม กด subscribe ทั้งช่อง YouTube Junny Online และเพจ Junny Online ขายของแท้บนโลกที่มี กดเซ กดเลย กูบอกให้กด กดเดี๋ยวนี้ และความบันเทิงจะบันเกิด ลดไหมคะ ไลฟ์สดคือราคาพิเศษและชนาภา ชนาภาอย่ามาต่อราคาเหมือนต่อผักต่อพาต่อผักชีต่อผักหอมช่อฟักทองต่อกุ้งต่อไก่ต่อหมูที่นี่นะ นี่คือไลฟ์สดราคาถูกแล้ว ชนาภาจะบอกลดไหมคะ <laughs> ฉันไม่ได้ชั่งกิโลขายนะชนาภาฉันขายเครื่องสำอาง อ๋อรวมส่ง ตายแล้วฉันว่าลูกค้าเป็นชุดใหญ่แต่ลูกค้าบอกรวมส่ง
ตายแล้ว ฉันว่าลูกค้าเป็นชุดใหญ่แต่ลูกค้าบอกรวมส่ง
ขอประทานอภัยค่ะคุณชนาภาคะอย่าใช้ตัวย่อเพราะตัวย่ออาจจะทำให้เราสื่อสารกันผิดแล้วอาจจะโดนเกรี้ยวกราดกลางไลฟ์สดได้รวมส่งไหมคะไม่รวมชนาภาอ่านที่ปักหมุดเสร็จอ่านที่ปักหมุดทำไมไม่อ่านที่ปักหมุดชนาภาฉันปักหมุดอยู่ขนาดนี้ทำไมเธอไม่อ่านที่ปักหมุดอารมณ์เสียชนาภาชนาภาทำไมเธอไม่อ่านที่ปักหมุดอารมณ์เสีย ล้อเล่นนะชนาภาขำๆในไลฟ์สดจริงๆไม่ได้เกรี้ยวกราดจริงหรอกจริงๆดูจากสายตานะชนาภาชนาภาดูจากสายตานะไม่ทันแล้วแม่ นมผึ้งลดได้ไหมครับแม่ค้าลดอะไรให้ลดอะไรให้ลดอะไรอุ้ยผู้ชายเอ้ยอุ้ยตายแล้วผู้ชายเดี๋ยวแป๊บนึงลูกค้าผู้หญิงที่ถามสินค้าทุกคนรอแป๊บรอแป๊บลูกค้าผู้หญิงหยุดถามหยุดถามหยุดถามหยุดคุณเจ้านัดคลาสสิกซิกแพค เออลูกค้าผู้หญิงหยุดถามก่อนเอ่อคุณเจ้านัทคุณเจ้านัทถามถามจุนเนี่ยถามสินค้าตัวไหนครับผมคือมันจะมีหลายตัวมากเมื่อกี้ที่จุนอ่ะไม่เข้าใจประโยคคำถามของคุณเจ้านัทว่าลดได้ไหมครับแม่ค้าเนี่ยคือแบบว่า <laughs> ไม่รู้ว่าคุณเจ้านัทเนี่ยถามสินค้าราคาตอนไหนรบกวนถามจุนอีกทีนึงเดี๋ยวจุนจะแทรกคิว
แทรกคิว
ตอบให้ <laughs> น้ำหอมครับอ๋อน้ำหอมนะจ๊ะน้ำหอมซีเคโกนะคะตอนนี้ห้าสิบมิลแบบโนม็อกห้าร้อยเก้าสิบหมดแล้วก็จะเหลือแบบร้อยมิลกล่องซีลหกร้อยเก้าสิบซึ่งปกติร้อยมิลกล่องซีลเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่จูนะให้คุณเจ้านัทหกร้อยเก้าสิบเลยร้อยมิลกล่องซีลเลยถ้าเอาบอกนะแคปเลยชนาภาแคปแล้วกดหนึ่งเลยนะหนึ่งสี่ห้าพิมพ์ว่าหนึ่งสี่ห้าศูนย์มาด้วยนะรอทุกคนรอรอชนาภาก่อนคือหนึ่งเขาฉีด ซี เอฟ อะไรต่อไม่ได้ละนานมาก
นานมาก
ชนาภาเสร็จหรือยังเนี่ยหนึ่งสี่ห้าศูนย์เนี่ยเสร็จหรือยังโอ้โห เสร็จนะ เสร็จแล้วนะชนาภา คนอื่นเขาจะซื้อของต่อมุตรอเธอพิมพ์นี่แหละ อ่ะเรียบร้อยนะชนาภา นะคะ นะคะ เอาเรียบร้อยนะชนาภานะ สวัสดีค่ะคุณไผ่เหนื่อย เหนื่อยละ เหนื่อยชนาภาละนะคะ พิมพ์แล้วทักแชทมานะชนาภา นะคะหนึ่งสี่ห้าศูนย์สนุกสนานจริงพ่อค้าร้านนี้